ช่วงปิดเทอมก็เป็นช่วงฤดูร้อนนะคะที่พ่อแม่ผู้ปกครองก็มักจะพาบุตรหลานไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งตาม สระว่ายน้ำนะคะหรือว่าแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีความเสี่ยง ที่เด็กๆอาจจะจมน้ำได้นะคะแล้วก็บางคนอาจจะจมน้ำในบ้านก็ได้นะคะเพราะว่าแค่น้ำความลึกแค่ สองถึงสาม นิ้วแค่นี้เด็กเล็กๆเนี่ยถ้าเราไม่ทันดูหรือเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะคะอาจจะมีการพอคว่ำหน้าลงไปในกะละมังอ่างอาบน้ำแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์จมน้ำได้ค่ะจากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขเรานะคะทั้งประเทศไทยเราเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กไทยที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนะคะจะมีจมน้ำเสียชีวิตจำนวน หกร้อยห้าสิบแปด รายถ้าเฉลี่ยเอาง่ายๆก็วันละประมาณ สอง คนนะคะถ้าเรามาดูในพื้นที่ภาคตะวันออก แปด จังหวัดของเราในเขตสุขภาพที่ หก นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยจมน้ำเฉลี่ยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง คนนะคะ รวมแล้วเนี่ยประมาณ หกสิบเจ็ด คนต่อปีเนี่ยนะคะทีนี้ปัจจัยเสี่ยงนะคะในเขตสุขภาพที่ หก เราเนี่ยในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาถ้าเราไปย้อนดูเราก็จะพบว่าเด็กชายจะจมน้ำมากกว่าเด็กหญิงนะคะจะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กอนุบาลหรือว่าเด็กประถมต้นนะคะ ในช่วงที่เขาเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็จะเป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ยแหละค่ะ ช่วงเมษายนที่ปิดเทอมหรือไม่ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะคะหรือถ้าเป็นแหล่งน้ำที่เด็กจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตมากที่สุดก็จะเป็นที่บ่อน้ำหรือตามคลองธรรมชาติค่ะในส่วนของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะขอให้ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดยิ่งถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยคลาดสายตาไม่ได้เลยนะคะคุณแม่บางท่านก็เป็นช่วงที่ ไปทำงานบ้านบ้างหรือว่าถ้าพาไปในที่ที่มีการกินเลี้ยงสังสรรค์กันบางทีก็อาจจะมีการคลาดสายตาไม่ได้ดูแลน้องตลอดเวลานะคะตรงนี้จะต้องพยายามจับตาดูเขาไม่ให้เด็กไปยืนใกล้กับขอบบ่อขอบสระอะไรต่างๆเพราะว่าอาจจะพลัดตกน้ำลงไปได้นะคะทีนี้ถ้าเขาจะต้องไปเล่นน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะเราแนะนำให้นำขวดน้ำพลาสติกขวดเปล่าเป็นขวดใหญ่นะคะประมาณลิตรครึ่งนะเป็นขวด ขวดเปล่าเนี่ยถึงเวลาหรือเป็นแกลลอนพลาสติกเปล่านะคะปิดฝาแล้วให้เขาแขวนสะพายแล่งติดตัวไปนะคะถ้าเกิดว่าเขาเล่นน้ำจนหมดแรงเนี่ยอย่างน้อย จะสามารถกอดขวดเหล่านี้มันจะทำให้ลอยตัวได้นะคะในส่วนของชุมชน เราก็อยากให้ชุมชนมีการสำรวจแหล่งน้ำที่เสี่ยงในพื้นที่นะคะดูว่าตรงไหนมีพื้นที่ มันอาจจะลื่นได้หรือว่าเป็นที่ไม่มีรั้วรอบขอบชิดเด็กอาจจะตกไปได้อยากให้มีการติดป้ายเตือนแล้วก็มีการวางอุปกรณ์ช่วยคนตกน้ำไว้ด้วยอย่างพวกถังแกลลอนพลาสติกนะคะหรือนกหวีด ท่อนไม้อะไรต่างๆนะคะ ในแหล่งน้ำที่จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นน้ำตกหรือทะเลอ่างเก็บน้ำอะไรต่างๆนะคะ ควรจะจัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะเผื่อมีเหตุฉุกเฉินจะได้ช่วยเหลือได้ทันมีเสื้อชูชีพให้สวมใส่ทุกครั้งที่มีการทำกิจกรรมทางน้ำนะคะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่เราเข้าถึงได้ง่ายหยิบได้ง่ายนะคะติดป้ายแจ้งเตือนแล้วก็มีป้ายแจ้งความลึกของน้ำด้วยในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำเนี่ยควรจะต้องมีเจ้าหน้าที่ให้เพียงพอกับผู้รับบริการบางสระเนี่ยมีผู้มาใช้บริการจำนวนมากแต่มีเจ้าหน้าที่คนเดียวเวลาถ้าเกิดเหตุ ตกน้ำไปหลายคนหรือใกล้จะจมน้ำเนี่ยนะคะ ถ้ามีเจ้าหน้าที่หลายคนเราก็จะได้สามารถช่วยเหลือเขาได้ทันนะคะอีกทั้งเราก็ควรจะมีป้ายบอกกฎระเบียบความปลอดภัยทางน้ำด้วยค่ะ ค่ะหลักการของเด็กนะคะเด็กเล็กเนี่ยสอนเด็กๆเลยใช้หลักการอย่าใกล้อย่าเก็บและอย่าก้มนะคะอย่าใกล้ก็คืออย่าไปใกล้แหล่งน้ำนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไม่มีรั้วรอบขอบชิดขอบอะไรที่เราจะเกาะได้เลยเนี่ยนะคะอาจจะลื่นพลัดตกลงไปได้นะคะอย่าเก็บอย่าเก็บหมายความว่าถ้ามีสิ่งของตกลงไปในน้ำนะคะเด็กบางคนเนี่ยเขาพยายามเอื้อมเอื้อมสุดตัวเขาก็มีโอกาสที่จะหัวขมำล้มลงไปได้อย่าก้มก้มก็คืออย่าไปชะโงกลงไปดูอย่างเช่นถ้าเป็นโอ่งน้ำโอ่งเก็บน้ำลึกๆเนี่ยนะคะ เขาพอเขาก้มไปปุ๊บ หัวขมำลงไปอันนี้จะขาดอากาศหายใจขึ้นมาก็จมน้ำเสียชีวิตถึงได้ได้เรียนไปว่าเออเราเจอน้ำในกะละมังที่ลึกแค่ สองถึงสาม นิ้วเนี่ยเด็กเขาก็จมน้ำเสียชีวิตได้แล้วนะคะที่สำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดไม่ให้เด็ก คลาดสายตานะคะแล้วก็ถ้ามันมีน้ำในกะละมังในถังอะไรที่ค้างอยู่ในห้องน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ให้เทน้ำออกซะอย่าให้มันมีขังอยู่แล้วเด็กเขาไต่ไปเล่นเองได้ถ้าที่บ้านเป็นตุ่มน้ำนะคะมีโอ่งอันนี้เราแนะนำให้มีฝาปิดนะคะน้องจะได้ ไม่สามารถเข้าไปได้หรือถ้าเป็นประตูกั้นอะไรต่างๆไม่ให้เขาออกนอกอาณาบริเวณนะคะอันนี้จะช่วยได้เยอะนะคะทีนี้ถ้าเป็นสำหรับเด็กโตเนาะเมื่อสักครู่เป็นเด็กเล็กนะคะถ้าเป็นเด็กโตเราก็แนะนำให้ เรียนการว่ายน้ำนะตอนนี้สมัยนี้โรงเรียนต่างๆก็มีหลักสูตรการสอนว่ายน้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดตกไปแล้วล่ะทำยังไงตกไปแล้วสอนเด็กบ่อยๆค่ะหลักการตะโกนโยนยื่นนะคะตะโกนก็คือถ้าตกน้ำไปแล้วหรือไปพบเห็นคนตกน้ำอ่ะเพื่อนตกไปนะคะให้ตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะโยนก็คือหาอุปกรณ์ใกล้ตัวนะคะเพื่อช่วยให้โยนลงไปให้คนที่เขาตกน้ำอ่ะ เขาจับพยุงตัวได้ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อย่างเช่นมีเชือก มีถังแกลลอนพลาสติกนะคะ โยนไปได้เคยเลยค่ะ หลายๆชิ้นนะคะ เผื่อว่าเขาจะสามารถคว้าอะไรตรงไหนได้นะคะ การยื่น ยื่นก็คือยื่นสิ่งของยาวๆที่วางอยู่ใกล้ตัวคนให้คนตกน้ำเนี่ยเขาจับได้ อย่างเช่นเราหาท่อนไม้ใกล้ๆนะคะ เข็มขัดก็ได้ ผ้าขาวม้าก็ได้ แต่อันนี้คือลักษณะที่เขาคนตกน้ำเนี่ยเขาเข้าใกล้ฝั่งพอสมควรนะคะ อย่างไรก็ตาม ห้ามกระโดดลงไปช่วยเองนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้หลักการที่การช่วยที่ถูกต้องอาจจะถูกดึงลงไปแล้วก็จมคู่ได้ค่ะ ค่ะสำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ขอให้ดูแลเด็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเล็กนะคะ อย่างใกล้ชิดอย่าให้คลาดสายตา ถ้าเป็นเด็กเล็กก็ใช้หลักการอย่าใกล้ อย่าเก็บ อย่าก้ม ถ้าเป็นเด็กโตก็สอนให้รู้จักวิธีการช่วยเหลือคนจมน้ำนะคะ ด้วยการใช้หลักการตะโกนโยนยื่นค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะปลอดภัยจากอุบัติเหตุจมน้ำค่ะ